เป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆที่จะแต่งงานด้วย อันนี้จะโดนแม่เงกแล้วตอนเนี้ย <laughs> อันนี้ over แล้ว over แล้วค่ะ หนุ่มตุรกีนะคะ หนุ่มตุรกี <laughs> ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณ over ไปแล้ว นอนไม่หลับว่าอย่างนั้นน้องนอนไม่หลับหัวใจเอ้าไม่แดงได้ไงปัดแก้มอยู่ อันนี้ทุกคน อันนี้อย่าหาว่าเจ้าบ้านไอ้นี่นะ ที่เห็นเจ้าบ้านแก้มแดงนี่เพราะว่าเจ้าบ้านปัดแก้มนะทุกคน อันนี้คือการแต่งหน้านะทุกคน <laughs> ไม่ได้แก้มแดงเพราะเจ้าบ้านวิจัยไอ้นี่นะ <laughs> อันนี้คือเจ้าบ้านแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าก็เลยแก้มก็เลยเนี่ยแก้มแดงเหมือนเจ้าบ้านไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> คือไม่นี่เออเออคุณแล้วนะ คุณยึดชีวิตชายผู้ชายคนหนึ่งมาละ อันนี้คุณ over แล้วค่ะ คุณ over แล้ว คุณหนุ่มตุรกีคุณ over แล้ว อันนี้น่าจะผิดเพี้ยน น่าจะผิดเพี้ยนไปนะ การใช้ Google Translate ก็เหมือนเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็เป็นต่างชาติเหมือนกัน เขาจะใช้ Google Translate นะคะ เพราะว่าก็จะมีแปลผิดเพี้ยนไปบ้างนะทุกคนแต่งด้วยหนูอยากแก้มแดงกับพี่สาวว่าอย่าง <laughs> น้องน้องน้ำคะถ้าน้องน้ำอยากแก้มแดงพี่แนะนำว่าน้องไม่ต้องแต่งหน้าหรอก น้องคือไปวิจัยนะ เข้าร้านวิจัยแล้วน้องจะแก้มแดงแบบนี้แหละรอยยิ้มของคุณช่างหวานเหลือเกินว่าอย่างนั้น Hi ชีฮานนี่ก็คือเพื่อนเพื่อนต่างชาติอีกคนหนึ่งนะคะตอนนี้รู้สึกว่าหลังจากที่ว่าเจ้าบ้านไม่ได้ลุกขึ้นเต้นแล้ว ตอนนี้เจ้าบ้านก็เริ่มพัดลมเปิดแล้วเริ่มไอ้นี่แล้วทุกคน How you Shihan? How you my friends? เอาจะไปถ้าอาจารย์ไปลงนะ ถ้าอาจารย์ไปก็ลงเวทีนะเนี่ย ลงพร้อมกันไหมอะง่วงแล้วเหรอใช่ไหมโอเค ถ้าอาจารย์ไปก็จะลงเวทีแล้วเนี่ย ถ้าอาจารย์ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว จะให้อยู่กับคุยกับ อันนี้ไม่คุยแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ล้อเล่นนะมันจริงว่าอย่างนั้น ตกลงอาจารย์จะไปนอนใช่ไหมไปนอนก็ลงเวทีนะถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวน้องน้ำก็จะได้พักผ่อนเช่นกัน ถ้าอยู่กับต่างชาติไม่อยู่นะ ลงดีพักผ่อนโอเค ถ้างั้นนะ right เดี๋ยวบอกต่างชาติก่อน <laughs> เดี๋ยวตั้งสติบอกต่างชาติก่อน Right, big shout out from a friend from Turkey. Okay, I'm just about to turn off my live stream now. I'm gonna turn off my live stream now, and then <laughs> I will see you all tomorrow. Okay, thank you for coming to my channel and thank you for visiting my channel. Hopefully we see you tomorrow. And thank you so much for coming and good night for everybody. And ฝันดีนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ทุกคนนะคะ พี่สมคิด พี่ introvert พี่รีวายนะคะ พี่จ๋า น้องน้ำนะคะ แล้วก็ พี่ยินดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ คืนนี้แล้วก็ขอบคุณนะคะ คนที่แอบอยู่ข้างบนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ ในค่ำคืนนี้ ก็ ต้นน้ำพี่ง่วงแล้วว่าอย่างนั้น <laughs> อาจารย์คุยกับพี่สาวนุกรนะคะ พี่เขาง่วงแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เขาง่วงแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโชคดีลาก่อนนะครับนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ พี่สมคิดก็พรุ่งนี้น้องขึ้นเวทีประมาณ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าดูก่อนว่าอารมณ์เจ้าบ้านประมาณ <laughs> แต่ส่วนมากจะขึ้นเวทีประมาณช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง หลังจากน้องกลับมาถึงบ้านแล้วก็เลิกงานกลับมาถึงบ้านนะคะ น้องก็จะขึ้นเวทีประมาณช่วงนั้นนะ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ เป็นต้นไป ก็เดี๋ยวยังไงก็นะ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ ก็คืนนี้นะ ถึงเวลาสมควรแล้วค่ะทุกคน <laughs> อ๋อครับผมนะคะบ๊ายบายได้เลยนะคะ ฝันดีนะครับทุกคนนะคะ ฝันดีนะคะบ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เจ้าบ้านขออนุญาตลงเวทีแล้วนะคะ ฝันดีนะครับ ผมพี่สาวพี่